การทดสอบที่ สิบเก้า กำลังต้านทานแรงดึงของซีเมนต์มอร์ตาร์ จุดประสงค์เพื่อหาค่าแรงดึงของซีเมนต์มอร์ตาร์โดยใช้แบบหล่อบริเกต อุปกรณ์ หนึ่ง เครื่องชั่ง สอง ตะแกรงร่อน สาม เครื่องทดสอบกำลังดึง สี่ หัวจับก้อนตัวอย่าง ห้า เกรียงเหล็ก หก แบบหล่อบริเกต เจ็ด กระบอกตวง ขั้นตอนการทดลอง หนึ่ง ทาแบบหล่อบริเกตด้วยน้ำมันบางๆให้ทั่ว และวางแบบหล่อบนแผ่นเหล็ก หรือบนแผ่นโลหะที่ทาด้วยน้ำมันบางๆที่สะอาด สอง เทซีเมนต์มอร์ตาร์ลงในแบบหล่อให้พูนขึ้นเรื่อยๆ โดยปราศจากการอัดส่วนผสม สาม สวมถุงมือและกดซีเมนต์มอร์ตาร์ด้วยหัวแม่มือให้ทั่วตลอดผิวหน้าจำนวน สิบสอง ครั้งในแต่ละก้อนตัวอย่าง แรงที่กดต้องเพียงพอที่จะให้ส่วนผสมไหลทั่วแบบหล่อทุกซอกมุม เติมซีเมนต์มอร์ตาร์ลงแบบหล่อให้พูนอีกครั้งหนึ่ง แล้วปาดหน้าให้เรียบด้วยเกรียงเหล็ก สี่ นำแผ่นโลหะอีกแผ่นหนึ่งมาประกบด้านบนของแบบหล่อและพลิกเอาด้านล่างกลับขึ้นมาทำอีกครั้ง หลังจากทดลองเสร็จแล้ว การเก็บรักษาก็คือนำก้อนตัวอย่างวางในห้องบ่มชื้นหรือใช้ผ้าที่เปียกชื้นคลุมเป็นเวลา ยี่สิบถึงยี่สิบสี่ ชั่วโมง และป้องกันไม่ให้น้ำหยดลงโดนผิวของก้อนตัวอย่าง ต่อจากนั้นถอดแบบหล่อออก แล้วนำก้อนตัวอย่างไปแช่น้ำจนถึงวันที่ต้องการทดสอบ การเตรียมมอร์ตาร์นะคะ เริ่มจากวัดปริมาณน้ำค่ะ ใส่น้ำลงไปแล้วก็ค่อยๆเททรายลงไปในระดับที่หนึ่งและจับเวลาค่ะ แล้วก็เปลี่ยนเป็นความแรงที่สองแล้วก็จับเวลาเหมือนเดิมค่ะ หลังจากเสร็จแล้วก็นำปูนมาใส่ในแป้นพิมพ์ค่ะ แล้วก็กด สิบสอง ครั้ง หลังจากนั้นก็แผ่นประกบพลิกด้านเพื่อทำแบบเดิมอีกครั้งค่ะ หลังจากเสร็จแล้วเรามาวางไว้แบบนี้นะคะ ส่วนนี้คือส่วนผสมที่ใช้ผสมมอร์ต้านะคะ น้ำหนักของปูนซีเมนต์ หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัม น้ำหนักของทราย สี่ร้อยห้าสิบ กรัม น้ำหนักของน้ำ หกจุดเจ็ด ทรายส่วนด้วยซีเมนต์เท่ากับ สาม น้ำส่วนด้วยซีเมนต์เท่ากับ ศูนย์จุดสี่ห้า ค่ะ อันนี้คือค่าที่จดได้ระยะเวลาของชิ้นงานคือ ยี่สิบแปด วันนะคะ มีทั้งหมด ห้า ก้อน น้ำหนักก็จะต่างกันไป ด้านกว้างด้านยาวก็จะต่างกันไป หลังจากทำการทดสอบเราใช้ได้แค่ สาม ก้อน ก็คือก้อนที่หนึ่ง ก้อนที่สอง ก้อนที่ห้า เราจึงนำทั้งสามก้อนมาหาพื้นที่ ส่วนค่า Max Load เราจะเปลี่ยนจาก เค เอ็น เป็น เค จี ด้วยการหารด้วย เก้าจุดแปดหนึ่ง ส่วนค่า Tensile Stress ก้อนที่ หนึ่ง ก็จะได้ ศูนย์จุดเก้าห้า ก้อนที่ สอง หนึ่งจุดหนึ่งหกหนึ่ง ก้อนที่ สาม หนึ่งจุดสามแปดแปด เราก็จะนำทั้ง สาม ก้อนมาบวกกันแล้วหาร สาม ก็จะได้ค่าเฉลี่ยคือ หนึ่งจุดหนึ่งหกหก ค่ะ